เปิดร้านมา 2 ปีแล้ว แล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็ชมด้วยว่านวดดีมากๆเลย แต่ว่าทำไมถึงไม่มีลูกค้าประจำเลย อยากให้เป้เนี่ยแนะนำให้หน่อยว่าควรที่จะทำยังไง สวัสดีทุกคนหลังเลิกงานนะจ๊ะ วันนี้เรามาเห็นคอมเมนต์นี้เลยอยากจะมา เล่าสู่กันฟังแล้วกันเนาะ เอาจริงๆตัวเป้เองเนี่ยก็เปิดร้านมา 2 ปีเหมือนกัน แล้วก็ลูกค้าประจำเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แล้วก็เอาเป็นว่าเราจะไม่บอกว่าทำวิธีไหนอะไรยังไง แต่ว่าเราจะมาแชร์ในส่วนของร้านเราที่เราทำอยู่ณตอนนี้ และทำไมถึงมีลูกค้าประจำ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวนะคะ ว่ามันจะนวดดีหรือไม่ดีหรือใดๆก็แล้วแต่มันมีหลายๆองค์ประกอบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวร้านหน้าร้าน การแต่งตัวการบริการราคา และร้านเราตั้งอยู่ในโซนไหนมากกว่า ในช่วงแรกค่ะทุกคนอย่างที่ใครติดตามเป้มาตลอดนะ ร้านเป้เนี่ยก็คือมันจะเป็นก่อสร้าง แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่มีลูกค้าเลย เพราะเริ่มต้นจากศูนย์เลย ไม่มีลูกค้าไม่มีอะไร แต่ด้วยการที่เราเนี่ยคืออาศัยว่าปากต่อปาก ในส่วนของการบริการร้านเรานะคะ ก็อยากจะบอกว่าเราเนี่ยเวลาลูกค้าเดินเข้ามาใช่ไหม เราก็จะรู้เลยว่าลูกค้าคนเนี้ยเคยมา1ครั้งแล้วนะ2ครั้งแล้วนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเขามาแล้วเขาเป็นอะไรมาอย่างเช่นเขาปวดไหล่ปวดคอปวดหัวปวดขาใดๆก็แล้วแต่คือแต่ละคนแต่ละอาการเนี่ยจะไม่เหมือนกัน แต่เราพยายามที่จะจำอาการลูกค้าของคนคนนั้นๆไว้นะคะ แล้วก็พอเขามาเนี่ยเราก็จะถามว่าครั้งที่แล้วนวดไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คือชวนคุยหรือว่าแบบไม่มีอะไรจะคุยไม่มีอะไรจะถามก็จะถามแบบวันนี้แบบเชิญ Wetter นะ หรือว่าแบบวันนี้อากาศดีเนาะประมาณนี้คือนิดๆหน่อยๆก่อนที่เขาจะเข้าไปที่เตียง แล้วก็พอเข้าไปนอนนวดเสร็จอะไรเสร็จในส่วนของร้านเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยคุยกับลูกค้านอกจากว่าแบบ ร้านโล่งจริงๆ หรือว่าเตียงเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกค้าที่สนิทกันมากๆ ก็จะเมาท์มอยหอยสังกันบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ๆมาหรือว่าลูกค้าที่แบบมีเตียง2เตียง3นวดอยู่ก็จะไม่ค่อยคุย แต่ก็จะถามอาการตลอดว่าเนี่ยระหว่างที่เรานวดเนี่ยมันเจ็บเกินไปไหมถ้าเกิดว่าแบบ ถ้าเกิดเจ็บเกินไปก็ให้บอกเรานะ หรือว่าตรงนี้ใช่ไหมที่เธอมีปัญหาก็ไปเน้นให้เขาแบบนวด คือมันอยู่ที่เทคนิคมันอยู่ที่การปฏิบัติตัวการบริการของแต่ละคนด้วยอะไรประมาณนี้ซึ่งเราก็บอกยากแหละว่าแบบจะทำยังไงให้มันปัง เพราะเราแชร์แบบนี้ออกไปมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบมันอาจจะไม่ได้ปังทุกร้านก็ได้นึกออกใช่ไหม คราวนี้หลังจากนวดเสร็จอะไรเสร็จแล้วนะคะ ที่ร้านเป้เนี่ยก็จะมีน้ำเป็นขวดไว้บริการนะคะ แล้วก็จะมีขนมกลึกเค้กแบบนี้นะ คืออันเนี้ยก็เป็นตัวเรียกแขกได้ดีมากๆเหมือนกันนะทุกคน คือเรายอมเสียแบบตังค์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทิปหรือว่าแบบเราก็ได้กลับคืนมาเยอะอยู่อะไรประมาณเนี้ยมันก็บวกลบคูณหารกันมันก็โอเคอยู่ และน้ำที่เราให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็มีให้ลูกค้าเลือกด้วยแบบมีการ์ดกับไม่มีการ์ดอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะมีลูกอมขนมนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็ก่อนที่เขาจะออกจากร้านอะไรอย่างเงี้ยจ่ายตังค์เสร็จอะไรเสร็จ เราก็จะมีตัวนี้ด้วยจ้ะคือโบนัสเนี่ยสะสมแต้มนะก็คือแบบให้เขาสะสมครบ10อันเนี่ยเราก็จะให้ฟรีไปเลยสมมติลูกค้ามานวด2ชั่วโมงครบ10ครั้งเราแถมฟรี2ชั่วโมงเลยคือร้านเราเป็นแบบนี้คือทั้งแจกทั้งแถมแล้วก็เวลาลูกค้าจะออกจากร้านทุกครั้งนะคะเราเนี่ยจะยกมือไหว้ตลอดอย่างเช่นแบบ จ่ายเงินแล้วอะไรแล้วก็จะแบบขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ย ทุกครั้ง และเราก็จะได้ feedback กลับมาคือดีมากๆเลยทุกคนแล้วอีกอย่างนะ ลูกค้านวดกับเราไปอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเรานวดเราจะจริงจังกับการนวดมากเราจะไม่ได้แบบซัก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 หรือว่าลูบหน้าลูบหลังคือเราจะนวดเนี่ยจริงจังมากแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ยก็จะไม่ได้ระบุอะว่าจะนวดน้ำมันหรือนวดไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเดินเข้ามาเป้จะถามแค่ว่า เธอมีปัญหาตรงไหนอย่างเช่นว่าแบบเดินเข้ามาปุ๊บจะถามเลยโอเคเธอจองนวดน้ำมันมาใช่ไหมเป้ก็จะไม่ได้ลงแค่น้ำมันก็คือจะถามเลยว่าเจ็บปวดตรงไหนเยอะกว่าเดิมไหมหรือว่าให้ฉันลองนวดเป็นแบบกิมมิคให้ไหมจริงๆไอ้คำว่ากิมมิคมันอาจจะไม่มีที่เมืองไทยนะหรือว่าคือเราก็ไม่รู้อ่ะเป็นการนวดผสมผสานระหว่างไทยกับน้ำมันแล้วก็เป้ลงหินให้ลูกค้าด้วยเอาง่ายๆมาร้านเป้นะก็คือแบบได้ครบจบในทีเดียวเลยคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายและที่สำคัญนะคะ1ชั่วโมงที่ร้านเราเนี่ยคิดแค่52ยูโรคือมันถูกมากไม่ว่าจะเป็นนวดน้ำมันนวดไทยนวด หลังบ่าไหล่หรือใดๆก็แล้วแต่คือเราเซ็ตเป็นราคาเดียวกันหมด1ก็คือมันจำง่ายกับเราด้วยเพราะว่าเป้ทำงานคนเดียวแล้วก็บางทีมีคนมาช่วยอย่างเงี้ยก็คือจะแบบจะไม่จำเยอะราคานั้นราคานี้ก็จะจำแค่ว่า60นาทีเท่านี้90นาทีเท่านี้120นาทีเท่านี้ประมาณนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วเวลาลูกค้ามาซื้อ Gutschein หรือว่าบัตรกำนัลนะทุกคนเป้จะมีของแถมให้เขาตลอดก็คือตัวนี้ เอา Gutschein ใส่ซองแล้วก็จะให้ตัวนี้ไป2อันอันนี้ของเธอนะอันนี้ของคนที่เธอจะเอาไป Geschenk หรือว่าเอาไปซื้อไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าคนซื้อเขาก็ดีใจแล้วก็คนได้รับก็ดีใจด้วยอันนี้มันเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่เราทำอยู่และร้านเราก็มีลูกค้าเยอะมากๆและลูกค้าประจำร้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าร้านเนี่ยมันอยู่บริเวณที่ มีการที่อยู่อาศัยเยอะนึกออกปะคือมันไม่ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ลูกค้าที่โรงแรมเราก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะได้ลูกค้าจากเนี่ยแหละบริเวณใกล้ๆบ้านก็คือเป็นโอม่าหรือว่าเป็นพนักงานออฟฟิศที่เขาเหนื่อยๆมาแล้วก็มานวดอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะทุกคนอยากจะบอกว่าการที่เรามีร้านนวดเนี่ยความจำเป็นที่ว่าเฮ้ยมันจะต้องแบบแต่งร้านเป็นไทยจ๋าเลยไหม ในมุมมองของเป้มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรขนาดนั้นนะ แต่คนอื่นอาจจะคิดไม่เหมือนเป้นะ อันนี้แค่เราคิดของเราคนเดียวเนาะ คือร้านเราเนี่ยคือเราเน้นความสะอาด เน้นบริการ เน้นนวดแบบจริงจังในการนวด เพราะว่าเชื่อไหมว่าเวลาเรานวดเนี่ยลูกค้าเขาสัมผัสถึงความตั้งใจของเราได้ว่าเออวันนี้มึงตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ และอยากจะบอกว่าอย่างเป้เนี่ยคืออยู่ตัวคนเดียวบางทีโทรศัพท์เข้า มันก็น่ารำคาญมากอะทุกคนบางทีหลังๆก็จะขออนุญาตแบบลูกค้ามารับโทรศัพท์บ้าง หรือว่าเอาโทรศัพท์ไปคุยแบบ แต่ว่าเราไม่ได้คุยแบบยืดยาวอะก็จะแบบคุยแค่สำคัญสำคัญอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เวลาลูกค้ามาซื้อกุ้ยช่ายหรือมาทำนัดอะไรอย่างงี้ เป้ก็ส่วนใหญ่จะจำเสียงลูกค้าได้ บางทีเนี่ยจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าเป้จะจำเสียงแล้วก็นึกหน้าลูกค้าออก เออ เอาหลักๆง่ายๆนะคะ อยากจะให้มีลูกค้าประจำคือหนึ่งเลยการ service หรือว่าการบริการเนี่ยสำคัญมาก ยกมือไหว้สำคัญมาก แล้วก็ การที่เราจำอาการของลูกค้าได้ก็สำคัญมากเช่นกัน คือเขาอะจะประทับใจในตัวเราที่ว่าเราอะเออ เราใส่ใจเขาอะเอออย่างมีลูกค้ามาอย่างเงี้ยเป้รู้เลยว่า รอบที่แล้วเธอนวดอันนี้ไปหนีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรอบนี้เป็นยังไงดีขึ้นไหมวันนี้ให้นวดเหมือนเดิมไหมเวลาลูกค้าเดินเข้าเตียงอย่างเงี้ยเป้จะแบบ wie immer เด้ออะไรอย่างเงี้ยคือแบบง่ายๆเออเนาะก็ลองดูค่ะ อันนี้เป้มาแชร์ในส่วนของร้านเป้เพื่อนๆฟังนะคะ ไม่ได้บอกว่าเออร้านเป้เก่งหรือดีหรือเลิศอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ร้านเป้เนี่ยบ้านๆมากคือแบบอุปกรณ์ตกแต่งร้านก็คือบ้านๆมากๆเลย แต่ว่าลูกค้าประจำเราเยอะ แล้วก็แขกเราก็เยอะแล้วทิปดีมากๆด้วยเช่นกันลองเอาเทคนิคนี้หรือว่าลองเอาสิ่งที่เป้แชร์ให้ฟังวันนี้ไปปรับเปลี่ยนดูเนาะว่ามันดีขึ้นไหม ถ้ามันดีขึ้นก็แสดงว่า เขาชอบเหมือนกันนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย